เผยข้อมูล Galaxy S ยี่สิบห้า Series อาจใช้ชิปเซ็ตจาก MediaTek ด้วย ล่าสุดสำนักข่าว เอฟ เอ็น News ที่เกาหลีใต้ได้เผยว่า Galaxy S ยี่สิบห้า Series อาจมีการใช้ชิป MediaTek มาเป็นส่วนหนึ่งเป็นครั้งแรกด้วยครับ ตามรายงานเผยว่าชิปที่จะถูกใช้ของ MediaTek จะเป็นตัวเรือธงอย่าง Dimensity เก้าพันสี่ร้อย ที่จะถูกใช้งานคู่กับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สี่ และ Exynos สองพันห้าร้อย ของ Samsung เองครับ ซึ่งการใช้งานในแต่ละชิปก็อาจจะขึ้นอยู่กับตลาดแต่ละประเทศด้วยครับ ซึ่งตามข่าวลือนี้ก็ดูเหมือนจะยังไม่ได้ถูกตัดสินใจขั้นสุดท้าย เพราะทุกอย่างยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอจนกว่าจะถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า โดยหลักๆแล้วที่มีข่าวนี้ออกมาก็เป็นเพราะชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สี่ มีราคาที่ถูกขึ้น ส่วน Exynos สองพันห้าร้อย ก็เหมือนจะผลิตได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็นครับ มีข่าวลือว่า Snapdragon แปด Gen สาม มีราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย เหรียญสหรัฐ ในขณะที่ แปด Gen สี่ อาจมีราคาสูงถึง สองร้อยหกสิบ เหรียญสหรัฐต่อหน่วย ขณะที่ผลผลิตชิปเซ็ต Exynos สองพันห้าร้อย จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จำเป็นต้องมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเริ่มการผลิตจำนวนมาก อย่างไรก็ตามครับ Samsung วางแผนที่จะปรับปรุงเรื่องนี้ภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ